ร้านอาหารใต้แท้ๆต้นตำรับสูตรคุณยายเจ้าดังในชลบุรี เป็นร้านที่ปรินและครอบครัวชอบมาก ใช้วัตถุดิบสดจากท้องถิ่นพิถีพิถันในการปรุงคุณภาพคุ้มราคา ทั้งอาหารทะเลอาหารใต้และอาหารไทยกว่า สองร้อย เมนู ที่ร้าน AimAnda อ่างศิลาเลี้ยวจากถนนพระยาสัจจาเพียง เก้าสิบ เมตร หลังจากปิด renovate ตอนนี้ร้านกลับมาเปิดตัวโฉมใหม่ในสีฟ้าแห่งใต้ทะเลกับสวนที่ใหญ่ขึ้น ภายในร้านอบอุ่นแสงสวยแอร์เย็นนั่งสบาย และยังมี pet zone สำหรับคนที่พาน้องๆสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น welcome drink น้ำใบเตยน้ำผึ้งมะนาวช่วยเปิดต่อมรับรสกับ complimentary เป็นหมี่กรอบที่หอมส้มซ่ามากๆ เมนูที่ปริ้นสั่งมาวันนี้จะมีน้ำชุบยำเซตนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เสิร์ฟมากับผักเคียงแบบจัดเต็มให้เนื้อกุ้งเน้นๆ รสเปรี้ยวนำกลมกล่อมหอมใช้กะปิดีมากๆ จานนี้อร่อยสุดๆเลยค่ะ ข้าวยำปักใต้น้ำบูดู หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ตัวข้าวหุงด้วยน้ำอัญชันได้ความหอมที่ซับซ้อนของผักและสมุนไพรหลายชนิด เข้ากันดีกับน้ำบูดูที่เข้มข้นส่วนตัวปรินชอบของที่นี่มากๆค่ะ ขนมจีนสี่เรินเซตนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท จัดเสิร์ฟมาแบบพร้อมทาน มีน้ำยาปู น้ำยาปลา น้ำพริกหวาน และน้ำยาไตปลา รสชาติเข้มข้นจัดจ้านอร่อยลงตัวในแต่ละแบบค่ะ ข้าวของที่นี่จะมีข้าวสังหยดจากพัทลุงและข้าวหอมมะลิ ปรินสั่งมารับประทานกับกุ้งแม่น้ำทอดไซส์ใหญ่ ทอดมาดีกุ้งสดเนื้อเด้งฉ่ำตัวน้ำมันราดคืออร่อยมากฟินสุดๆค่ะ หรือจะทานคู่กับสตอผัดเคยกุ้งสดก็เข้ากันดีมากๆ สตอเม็ดอวบกุ้งตัวใหญ่ เมนูชูวัตถุดิบท้องถิ่นอย่างปลาแดงทอดขมิ้น ทอดมากรอบนอกเนื้อในฟูลงตัวกับกระเทียมหอมๆหอยตลับต้มตะไคร้หอมช่วยตัดรสสดคล่องคอยำไข่ดาวเป็ดตาหวาน ร้านนี้ทำน้ำยำน้ำพริกอร่อยมากๆ คือเปรี้ยวนำแต่เป็นเปรี้ยวที่กลมกล่อม ลงตัวทานกับไข่ดาวเยิ้มๆคือดีสุดๆค่ะ เครื่องดื่มปริ้นสั่งชาคราผลไม้หอมละมุน น้ำเสาวรสส้มสดของน้องก็สดชื่นค่ะ แม้ว่าร้านจะดูดีจัดจานสวยแต่ราคาคุ้มคุณภาพไม่แพงเลยค่ะ และเห็นคุณพนักงานบริการดีแบบนี้ที่นี่ไม่มี service charge อยากให้ทุกคนไปลองกันดูนะ ใครไปมาแล้วมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ว่าชอบเมนูไหน